ปลูกมะนาวในกระถางค่ะ ตอนนี้ออกดอกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดู ต้นเขาก็ยืดๆขึ้นมานะคะ นี่ดอกเขาค่ะ เป็นตุ่มขาวๆ เนี่ยค่ะ ดอกมะนาวค่ะ ออกเต็มต้นเลยค่ะ มีดอกที่บานแล้วด้วยนะคะ พวงนี้อย่างเยอะค่ะ มะนาวเขาชอบแดดค่ะ ปลูกในกระถางแล้วก็อยู่บนระเบียง ปุ๋ยก็ธรรมชาติเลยค่ะ เปลือกไข่ เปลือกกล้วย นมบูดๆ บางทีเรากินไม่ทันเราก็เอามาใส่ให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นอะไรที่เห็นแล้วสวยงามมาก เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูค่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ นี่ก็ดอกใหญ่ มีลูกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะลูก นี่ก็อีกลูกหนึ่ง ปลูกผสมผสมกันนะคะ และนี่ก็คือตำลึง ตำลึงเขาก็ขึ้นมาพันๆนะคะ แล้วเราก็จะเด็ดไปกิน สดๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะยอดตำลึง ช่วงนี้ฝนลงอยู่2วันเท่านั้นแหละค่ะ ตำลึงเลื้อยใบสวยเลยค่ะ ก็เก็บมาฝากนะคะ ธรรมชาติสวยงาม กินได้ด้วย